ตั้งไว้ดีเขาก็อ่ะเอา เออออกแรงอีกนิดนึงออกแรงอีกนิดนึง เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่กระโดดไม่กระโดดไปยืนอยู่เฉยๆโอเคไหม เอาใหม่เอาใหม่นะ เอ้ยเดี๋ยวตีเสร็จค่อยเก็บโอเคป่ะ ตีก่อนตีก่อน อ่ะ ปึ๊บตีเฮ้ย นี่นี่ตีเอาอะไรมาข้างหน้าข้างหน้านี่ ตรงตรงแล้วตีมาข้างหน้าอย่างนี้ข้างหน้าอย่างนี้โอเคมา อ่ะมาอ้าว เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะ ดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ วันนี้เขามาลองเรียนดู
ครับ
อ้าวนั่นไงเห็นไหมมา
ไปไหนไปไหนตีก่อนตีก่อน เอออย่างนี้ดิ ปึ๊บ
เราเราหันมองหน้ากัน เบา
เบาลงครับเบาลงไม่ต้องแรงครับ
นะ
เอาใหม่นะเอาใหม่
เก่งมาก
ถ้าทั้งหมดนั้นก็จบเลยนะ
เท่านี้นะ พร้อม
อ่ะขอเป้าขอเป้า
ดูลูก เก่งมากอีกหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวพี่ไม่จับแล้วนะ
ถ้าถ้า
อีกหนึ่งลูกพี่ไม่จับแล้วนะ อ่ะคราวนี้ครูตีเอง
อ่า
คราวนี้นะ
ปี
อ้าว
อ้าว
มาครูตีเอง
ไปตั้งท่าตั้งท่าโอเค เอา เออลงแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเอาให้ลงนะมา
ได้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 
ปึ๊บ
โอ้
เออ
โห
สวยยกมือซ้ายขึ้นมาเลยครับยกมือซ้ายขึ้นมาโอเค ปึ๊บ เฮ้ย อ่ะ แรง ไปลงไปลงเอาใหม่เอาใหม่
โอ้โห
เอาเอาแรงครับออกแรง ลงไปไหน
เอา เก็บลูก
ไปไหนไปไหน
นี่มันลูก
ของใครครับ ไม่ใช่อันนี้มันเลขเลขเจ็ดครับ
มันลูก ไม่ใช่ มันเลข มัน number seven
นี่เห็นไหมบอกแล้วมา มาเพื่อสมาคมเปล่าเนี่ย
ก่อนเขาเก็บลูกแล้วโยกระวังหัวนะครับระวังหัว
เอาฟงครับ เออหนูทำอะไรครับฟง
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนนะ
ครูครูต้องระวัง
อุ้ย
โอ๊ย
ลงด้วย
แล้วรับสิ
แรงไปแรงไป
ถ้าแรงมากเหรอ
ไม่ต้องเอาแรงครับ
ก็จะออก
ไม่ต้องเอาแรงครับถ้าแรงมากออกไปนู่นเลย
ออกไปแบบออกไปข้างนอกเลยแน่นอน
ใช่ใช่เราเอาให้ลงบล็อกโอเคไหมครับ
ตีตีให้ลงบล็อกฝั่งนู้นนะคะ
โอ้ย ไก่นี่เป็นโปรแน่นอน
อ่ะตีให้น้องเลยตี
อ่ะ อ่ะ เออให้ลง ตั้งท่ามาตั้งท่าโอเค
ตรงนั้นก็หมดแล้วนะ
ออกแรง
โอ้โห
อ่ะออกแล้ว อุ้ย
ฟงฟง
นี่ นี่ว่าใครนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้เข้าไปเก็บโอเคเปล่าเดี๋ยวรู้เข้าไปเก็บโอเคไหมครับ
นี่อยากอยากจะตีเสิร์ฟ
ไอ้ชุบปากพี
ฮะ นี่เราก็ตีแค่นี้นะเราตีแค่นี้ไป แรงไปแรงไปแค่นี้พอเออเบาๆไม่ต้องเร็วครับไม่ต้องเร็วครูป้อนมาไม่เร็ว
วัน
เอาสิจะรอดไหมเนี่ย
ตีหน่อยตีหน่อยอ่ะอ่ะ
ถ้าอยากเท้าแบบ
ออกแรงอ้าวอยู่ตรงกลางไม่ต้องแคบไม่ต้องแคบอยู่ตรงกลาง ปึ๊บเอาเล่น ออกมาตรงๆครับตรงตรง
จะสนุกกับการตีกอล์ฟ
ตรงเห็นเส้นป่ะ เห็นเส้นนะครับ เอาที่แขนให้ตรงเส้นนะจับไม้ดีจับไม้ดี จับไม้ดีจับไม้ดีเห็นไหมนี่แหละยืดแขนให้
ครูเจอของหนักแล้ว
เส้นป่ะ เห็นเส้นป่ะโอเคให้ตรงเส้นนะ
ไม่เป็นไร
ให้ตรงเส้นนะโอเคไหม
มีหลายหลาย
ใช่ไหมแบบ
ใช่ใช่แต่ว่ามือซ้ายไม่ต้องจับจับแค่มือเดียวครับ
อ้าว
อ้าว
จับครูแทน
อะไรครับ อะไรครับอื้อ
พร้อมตีนะ
เอาตีเปล่านะ
ตีไปข้างหน้านะพร้อมตีนะครับ
ไม่แรงครับไม่แรงไม่แรงแค่นี้พอ
วิว
ไม่ฟิวไม่ฟิวฟิวแรงไปแรงไป
เบาๆนะให้ข้ามห้ามเน็ตแล้วลงโต๊ะฝั่งนู้นนะครับ
นะ เออแต่ว่าไม่แรงนะครับไม่แรง ไม่แรงนะไม่แรงนะ
ถ้าเราตีแรงมันจะออก ไง จับไหม
จับมาดีๆครับ
พร้อมถ้าพร้อมยังไงครับ ถ้าพร้อม
ออกแรงนะ เออเอาใหม่ครับเออ อ่ะ อึ๊บเอาตีออกแรง เออให้ลงอย่างนี้โอเคไหมครับ
เก่งมาก
ให้ลงนะอ่ะ เดี๋ยวให้เก็บลูกครับมาตีกันมาตีกันเดี๋ยวให้เก็บลูกครับ
ฟงค่อยเก็บลูกอ๋อไม่
นี่
อ่ะ ตั้งท่าตั้งท่าอ่ะ เอาไปครับ
ถ้ากลุ่มนั้น
ตรงตรง
ไปเลย
ตรงตรงโอเคไหมตรงตรงนะอ่ะ
ถ้ากลุ่มนั้นก็เสร็จอยู่แล้วแน่นอน
เออเอาแรงมาอุ้ย
โอ้โห เก่งมากลูกเก่งมาก
เฮ้ยเก่งมากอ้าว
ห้าลูกครับครบแล้วค่ะ
หนูเอาห้าลูกมาทำอะไรดีกว่า
ห้าลูก
ตีหนึ่งว่าตีหนึ่งลูกแล้วเก็บห้าลูก
อ่า ครับ
ไปเยอะเยอะ
เอาครับผมครับอ่ะอ่ะ อ่ะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ตีแบบเมื่อกี้แบบเมื่อกี้เออตีแบบเมื่อกี้
เอาเลยอีกแค่หนึ่งลูกก็พอแล้ว
อ่ะตีเองใส่ใส่เอาตีเองเหรอ อุ้ยไหนตั้งท่าตั้งท่าให้กูดูหน่อยตั้งท่าให้กูดูหน่อย
อืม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 
แบบที่พี่เมื่อกี้จับแบบที่พี่เมื่อกี้เขาจับ
จริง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 
ไม่ต้องแรงครับไม่ต้องแรง เออไม่ต้องแรงครับไม่ต้องแรง
เรือแบบนี้
เออตีเองนะครับตีเองนะอ้าวไปไหน
จบแล้ว
อ้าว
ยัง
ฮะ ยังไม่จบใครจะไม่จบยังไม่หมดตะกร้า
ไม่ตรงนั้นไกลไป
ไม่เป็นไรตีโต้ก็ได้
ใครควรเลื่อนได้ลบสิบ
น้องนะตีโต้ก็ได้
อ่ะ ตีลงครับตีลงมา
เมื่อไหร่จะโดนเนี่ย
มาครับมา
ไม่
เดี๋ยวตั้งใจเดี๋ยวก็โดนละ
มามาโปงมา มาโปงมาโปงโปงครับตรงนี้ก่อนมา
ครับ
มา
และ
ต้องตีลงตีลงให้โดนตัดครับปึ๊บทำไมครับ ปึ๊บทำไมครับ
ฮะ
ปึ๊บเฮ้ยตีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มา ปึ๊บเฮ้ย ลงมา
คนอื่นไม่ทำสามารถก็ได้
ใช่ใช่มามา ปึ๊บ มาครับมาใหม่ ปึ๊บ มาครับ
เมื่อไหร่ผมอยาก
ลงมาลง
เมื่อไหร่ผมจะโดนก่อน
ทีนี้โดนดิผมต้องเล็งมาครับผมต้องเล็งมา นะ ผมครับปล่อยไว้ครับไม่ดึงออกครับ สี่ เอาใหม่ครับเอาใหม่หนึ่ง
จะโดนลูก
ปึ๊บสอง สามลุกมาปึ๊บ สามเออ
ถ้าโดนโดนนะ
มา ตีไม่ได้เลย
ถ้าโดนไปโดนลูกนะใช่ไหม โดนก็จะชนะ
ใช่
ก็จะได้สองตัว
ลงมา อ่าอุ้ยเกือบโดนแล้ว
อาโบได้สองตัวแล้วถ้ากับโดนก็ได้
เจ็ดมา แปด ปึ๊บสี่โดนเก้าอีโอสี่โดนมา ปึ๊บ สิบ อุ้ย
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ